Bibury Villa โครงการบ้านพักพูลวิลล่าเพื่อการลงทุน บางแสนถือเป็นทำเลทองในด้านเศรษฐกิจที่มีนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี และใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเพียง1ชั่วโมง ธุรกิจที่พักจึงมีความต้องการเป็นอย่างมาก บ้านพักพูลวิลล่าจึงเป็นที่นิยมสูงมากขึ้น โครงการ Bibury Villa จึงเป็นโครงการที่พลาดไม่ได้สำหรับนักลงทุนที่สนใจธุรกิจพูลวิลล่าบางแสน ด้วยความสำเร็จของโครงการที่ผ่านมาที่ปิดโครงการทุกยูนิตไปอย่างรวดเร็วสำหรับเฟส 1 ร้อนแรงต่อเนื่องสำหรับเฟส 2 ที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม แล้วเพราะอะไรจึงต้องเลือกลงทุนกับ Bibury Pool Villa บางแสน
ใครที่ลงทุนซื้อพูลวิลล่ากับเรา และทำการตลาดแบบปล่อยเช่ารายวัน เพียงแค่เดือนละ 15 วัน ท่านก็สามารถคืนทุนได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้น
เพราะบางแสนเป็นทำเลที่มีศักยภาพ แหล่งท่องเที่ยวครบครัน และเศรษฐกิจเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ
เราพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าด้วยประสบการณ์มากกว่า 20 ปี
เราจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ เพื่อเปิดตัวเฟส 3 เฟส 4 เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าของเรา
ถ้าอยากรู้ว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนจริงไหม มาพบกับพวกเราได้ที่ Bibury Pool Villa บางแสน
เราพร้อมให้คำปรึกษาและตอบทุกข้อสงสัย
แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบกันนะครับ